ตวงตั้งเตาวันนี้เสนอเมนูที่ทำง่ายอีกแล้วค่ะไก่ย่างน้ำจิ้มสุกี้ค่ะไก่นุ่มซอสแบบชุ่มฉ่ำได้ครบรส อืมคือดีอ่ะ เราจะหมักไก่ด้วยซีอิ๊วขาวของ Madame Tuang ค่ะซอสปรุงรสของ Madame Tuang ค่ะน้ำมันหอยของ Madame Tuang นะคะไม่มีสารกันบูดไม่มีผงชูรสไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีด้วยสารสังเคราะห์เป็นคีโตมีสัญลักษณ์ฮาลาลค่ะเวลาเปิดใช้แล้วควรเก็บในตู้เย็นค่ะเราก็เอาอกไก่นะคะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะเราจะหมักด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสเพิ่มความหอมค่ะน้ำมันหอยเพิ่มความหอมเช่นเดียวกันค่ะน้ำจิ้มสุกี้ค่ะเพื่อเพิ่มรสชาติให้อกไก่ย่างของเราเนี่ยอร่อยมากเติมพริกไทย น้ำตาลเล็กน้อยใครไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะน้ำมันเล็กน้อยค่ะ เราผสมแค่นี้ค่ะแล้วก็เอาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันได้เลย ค่ะเราเอาด้านหนังขึ้นก่อนนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวหนังจะติดกับตะแกรงเราจะเอาเข้าอบนะคะที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าองศาสิบห้านาที แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ ตอนนี้เราพลิกเอาด้าน นี้ขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้สุกเท่ากันอันนี้ไก่มันยังไม่สุกนะคะ ยังนิ่มๆอยู่ เรา กลับเข้าไปแล้วก็ต่ออีกสักสิบนาที อันนี้มันเฟิร์มแล้วก็น่าจะสุกแล้วเราให้มันมีความเข้มข้นของซอสข้างบนอีกเล็กน้อยค่ะก็ทาซอสไปเพิ่มแล้วก็ให้เขาเกรียมๆอีกสักหนึ่งนาที ได้ความเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็เหมือนกับซอสราดข้าวเราก็สามารถที่จะเติมซอสลงไปเพิ่มได้ค่ะ เราจะโรยงา โรยต้นหอมพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะมาชิมกันค่ะหอมหอมมาก อืม ไก่นุ่มซอสแบบชุ่มฉ่ำได้ครบรสเค็มเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆคือดีอ่ะข้าวสวยแบบนี้นะ โอ้โห อร่อยเลยฟินมากค่ะแล้วอย่าลืมนะคะลองหาซื้อกันดูค่ะใช้ตัวนี้เลยน้ำจิ้มสุกี้ของ Madame Tuang นะคะเป็นสูตรผสมระหว่างสูตรโบราณที่มีเต้าหู้ยี้ค่ะแล้วก็สูตรกวางตุ้งรสชาติเข้มข้นมากแล้วก็มีซอสแบบข้นมากๆเลยค่ะไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีด้วยสารสังเคราะห์ใดๆค่ะสามารถจะดูสูตรเมนูอาหารได้เพิ่มเติมนะคะสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ค่ะพี่น้องชาวมุสลิมก็สามารถทานได้เพราะว่ามีฮาลาลรับรองนะคะ Madame Tuang ภูมิใจนำเสนอแล้วก็ขอมอบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอร่อยจริงค่ะตั้งใจทำเพื่อท่านผู้ชมและเพื่อนๆเลยค่ะ